สายแรกของวันนี้จากทางบ้าน สวัสดีคุณเปิ้ลค่ะ
ค่ะ
ครับผม
เนาะวันนี้โทรมาด้วยเรื่องของพี่ชายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เรื่องคุณเปิ้ลเองเลยเหรอ
อ่า
ใช่ค่ะ
โอเคมา
ได้คุณเปิ้ลถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยค่ะ
ค่ะ ก็คือเป็นเรื่องของพี่ชายค่ะ ที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
อืม
อืม
ย้อนไปประมาณแบบ แปดเก้า ปีที่แล้วอะค่ะ
ครับ
อ่า พี่ชายค่ะ จะ จะเป็นคนที่แบบพิการทางสายตา
อืม
ก็คือตาแกจะบอดข้างนึง
อืม
หูแกก็คือจะได้ยินแต่ว่าได้ยินไม่ชัด แล้วก็พูด พูดจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ก็คือพูดสื่อสารได้ แต่ว่าจะพูดแบบเหมือนคนลิ้นไก่สั้นนะคะ
อา โอเค
อืม
คือปกติอะค่ะ พี่ก็แบบจะทำงานกลับมาบ้านแล้วก็ไปบ้านเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ ไปกินเหล้าไปซ่อมรถอะไรที่บ้านเพื่อนเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ
อืม ครับ
แล้วพอในวัน วันที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ วันนั้นอ่ะพี่ก็กลับเข้าบ้านมาเลิกงาน แล้วก็ออกไปบ้านเพื่อนปกติ แต่ที่มันผิดปกติก็คือปกติพี่อ่ะจะไม่กลับบ้านดึกก็คือจะไม่เกินเที่ยงคืนหรือไม่เกินสองทุ่มเพราะว่าจะต้องกลับมาทานข้าวกับที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
แต่วันนั้นนะคะพี่อะหายไปเลยจนถึงแบบสองทุ่มสามทุ่มก็ยังไม่เข้าบ้าน แล้วก็ติดต่อก็ไม่ได้เพราะว่าไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปค่ะ
อืม
อืม
แล้วทีเนี้ยนะก็โทรไปถามบ้านเพื่อนที่หมู่บ้านเดียวกันที่พี่ไปประจำอะค่ะ
อืม
เขาก็บอกว่าแวะมานะแต่กลับไปแล้วช่วงประมาณแบบทุ่มนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
นะก็แบบว่าเออสงสัยจะไปบ้านคนอื่นหรือเปล่า ก็คือไปถามหลายๆบ้านแล้วก็ไม่เจอก็คงแบบเออคงจะแวะไปกับใครที่รู้จักอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ก็น้าก็เข้านอนค่ะ จนแบบน้าก็มาสะดุ้งตื่นอีกทีก็คือเช้าอีกวันนึง
อืม
ก็คือพี่ก็ต้องแบบไปทำงานเงี้ยค่ะ แล้วก็พี่ก็ยังไม่กลับเข้าบ้านค่ะ
ครับ
อืม
หายไปทั้งคืนเลย
ใช่หายไปทั้งคืนเลย พี่ไม่กลับเข้าบ้านมา แล้วทีนี้นะก็เริ่มโทรหาพวกหนูเริ่มโทรหาญาติแล้วว่าแบบมันไม่ใช่แล้วไม่ปกติแล้วปกติคือพี่จะไม่นอนบ้านคนอื่นแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม ๆ
ก็โทรหาพี่ชายหนูพี่พี่อีกคนนึงก่อนว่าแบบเออมานอนกับพี่คนนี้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ ที่เป็นญาติกันก็บอกไม่มีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วทีเนี้ยก็ตามตามหาก็ไม่เจอทีนี้ก็เลยอาตัดสินใจไปโทรไปถามที่โรงพักแล้วกันอะไรเงี้ยค่ะ
อื้อฮือ
ว่ามีอุบัติเหตุอะไรไหมอะไรเงี้ยค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็บอกว่ามีเมื่อคืนมีอุบัติเหตุนะ
ครับ
มีสองเคส เป็นเคสที่อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู แต่อยู่ในห้องดับจิต
โอ้โฮ ใจเป็นตุ้ม
ค่ะ
ๆ ต่อม ๆ เลย เลวร้ายทั้งคู่
แต่ว่าเราก็คิดในทางบวกไงแบบเออมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมมันต้องไม่ใช่คนของเรา
อืม
ใช่ ใช่ เพราะว่ามันไม่มีลางสังหรณ์ไม่มีอะไรเลยไงคะไม่มีลาง
ครับ
อืม
บอกเหตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีเนี้ยก็แบบก็ไปไปที่โรงพยาบาลก็ขอดูเคสที่อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ก่อน เขาก็บอกว่าเคสเนี้ยเป็นแบบคนต่างด้าวนะ เป็นคนต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยว่าเอ๊ะไม่น่าใช่แล้วเพราะว่าพี่เราเป็นคนไทยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อืม
อืม
ค่ะ แต่ก็ขอเข้าไปดูก่อนเผื่อแบบข้อมูลเขาผิดอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
พอเข้าไปดูหน้าแล้วแบบ เออไม่ใช่ ก็เลยอีกเคสนึงที่อยู่ในห้องดับจิตค่ะ
อืม
อืม
เขาก็บอกว่า เอ่อในห้องดับจิตเนี่ยเป็นเคสผู้ชายนิรนาม เพราะว่าไม่ทราบชื่อไม่ทราบนามสกุล ไม่ทราบ
อืม
ข้อมูลเลย เพราะว่าเขาไม่ได้พกบัตรอะไรไปเลย อันเนี้ยค่ะ คือเริ่มใจใจสั่นละ เพราะว่าพี่อ่ะไม่ได้พกกระเป๋าตังค์ไม่ได้พกบัตรประชาชนไปเลยคืนนั้น
ใช่
เออ
แล้วก็ทีเนี้ยก็ให้พี่สาวเป็นคนเข้าไปดูค่ะ เพราะว่าน้าไม่กล้าเข้าไปดู ให้พี่สาวเข้าไปดูกับพี่เขยก่อน ก็พอไปเปิดเท่านั้นค่ะ พี่สาวก็แบบเข่าอ่อนเลยก็คือเป็นพี่ชายของเปิ้ล
โอ๊ย
อื ม
ค่ะ แล้วทีเนี้ยก็เลยไปติดต่อเจ้าหน้าที่ขอดู เพราะว่าเขาจะต้องถ่ายรูปไว้ใช่ไหมคะเวลาไปเก็บศพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออว่าเกิดอุบัติเหตุยังไง
ค่ะ
เกิดเรื่องได้อย่างไร
ใช่ ใช่ก็คือแกอะขับรถไปอีกหมู่บ้านนึงขับมอเตอร์ไซค์ไปอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วรถมันน่าจะแบบลงข้างทางอะค่ะ แล้วแกเสียชีวิตคาที่
อืม
โอ๊ย
แต่ว่าที่ที่น่าสงสัยก็คือตอนที่พวกน้าค่ะ ไปรับศพมามาอาบน้ำศพที่บ้านนะคะ
อืม
ในมือพี่ชายอะค่ะ ถือไฟท้ายของไฟเลี้ยวรถอยู่
โอ้
อ๋อ
แกกำไว้แน่นเลยเป็นสีแดงค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็น้าก็บอกว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่ไฟท้ายรถมอเตอร์ไซค์นะเนี่ยมันเป็นไฟท้ายรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยพอดูรูปที่เกิดอุบัติเหตุอะตรงนั้นมันเป็นป่ากล้วยอะค่ะ มันไม่น่าจะเสียชีวิตคาที่อะค่ะ เพราะว่าถ้ามันลงไปอะค่ะ มันไม่ใช่แบบปูนซีเมนต์หรือว่าเสาแท่งปูนอะไรที่จะต้องไปฟาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจจะแค่บาดเจ็บเนาะ
อา มันไม่ถึงขั้นเสียชีวิต
ใช่
แล้วก็มีไอ้
ใช่
ไฟท้ายของรถยนต์อยู่ แต่ว่ามันไม่มีคู่กรณีใช่ไหม?
ใช่ ใช่ใช่ไม่มีคู่กรณีค่ะ
อืม
แล้วทีเนี้ยสภาพศพก็คือคนนอนหลับปกติเลยค่ะ แต่ช้ำแค่บริเวณบริเวณหัวใจอะค่ะ
อ้าว เหรอ
ตรงหัวใจเลยจะเป็นสีแดงช้ำเลยอะค่ะ ไม่มีเลือดออกนะคะ
อ้อ
อากระ
ค่ะ
เป็นสีแดงช้ำใช่
กระแทกตรงหัวใจอย่างเดียว ที่เหลือร่างกายทั้งหมดปกติหมด
ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีแผลแผลแบบเล็กน้อยแบบน่าจะแบบครูดไปกับถนนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่
อื
อืม ๆ
แน่ใจ
ครับ
ม ๆ ๆ
ทีนี้ก็แบบว่า เออ มันน่าจะมีคู่กรณีหรือเปล่า แล้วทีเนี้ยหมู่บ้านแถวนั้นนะคะก็เป็นหมู่บ้านที่แบบเรารู้จักไงก็ขับรถ พวกนั้นนะก็ขับรถไปถามว่าเนี่ยเออตอนเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยได้ยินเสียงอะไรบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชาวบ้านเขาบอกว่าได้ยินเสียงรถชนนะแบบทุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าเขาอะคิดว่าเป็นเสียงอะไรระเบิดหรือเปล่า แล้วก็แถวนั้นนะคะมันมันมืดด้วยอะค่ะบ้านนอกไงคะถ้ามันแบบทุ่มสองทุ่มเขาก็เข้านอนกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
แล้วบริเวณนั้นก็คือไม่มีไฟ ไม่มีกล้องวงจรอะไรด้วยเราก็แบบ เออสงสัยน่าจะมีคู่กรณีนั่นแหละ แต่ว่าเขาน่าจะหนีไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ครับ
ที่บ้านก็เลยอาจัดงานศพนะก็แบบเอาจัดไว้ที่บ้านจริงๆปกติแล้วอะศพอย่างเงี้ยเขาไม่เอาจัดไว้ที่บ้านใช่ไหมคะ
อืม
อา
แต่ว่าน้าทำใจไม่ได้น้าก็เลยจัดไว้ที่บ้านค่ะ
อืมๆ
ประมาณแบบเจ็ดวันแล้วพอแบบน้าก็ยังข้องใจไงคะแม่ของพี่อะ ก็เลยแบบไปจุดธูปหน้าศพว่าเออถ้ามันแบบมีคู่กรณีอะตามมาให้ได้นะอะไรเงี้ยค่ะเพราะ
อืม
อืม
ว่าทางประกันเขาแจ้งไว้ด้วยค่ะว่าแบบถ้าไม่มีคู่กรณีอะจากแบบได้เงินประกันห้าหกแสนนะจะเหลือแค่ห้าหมื่นนะอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้โฮ
อืม อามันมีปัจจัยอื่นด้วย
เพราะว่าเป็นแบบ ใช่ใช่เพราะว่าเป็นการขับมอไซค์ล้มด้วยตัวเองอะไรเงี้ยค่ะนางก็
อาๆ
อืม
บอกว่าเออถ้ามันมีคู่กรณีจริงๆอะขอให้แบบลูกอะไปตามมาให้เขาอะมารับผิดชอบให้ได้นะอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
ค่ะพอผ่านมาแบบจัดงานวันที่สี่วันที่ห้ามั้งคะอยู่ๆก็มีแบบผู้ชายอะค่ะเข้ามาในงาน
อืม
ครับ
ค่ะแล้วก็แบบร้องไห้มาหาน้าหนูกับพ่อพ่อของพี่อะนะคะ
อืม
ว่าแบบว่าถือพานมาเลยมาขอขมาบอกเป็นเขาเองที่แบบขับรถแล้วก็พี่ชายหนูไปชน
โอ้มาสารภาพเลย
อ้อ
ใช่มาสารภาพ
ครับ
แล้วก็ที่พีคไปกว่านั้นก็คือเขาเป็นคนที่อยู่หมู่บ้านเดียวกับพวกหนูนั่นแหละ
อา
เป็นเพื่อนของทั้งพ่อทั้งแม่พี่ชายหนูแล้วเป็นเพื่อนร่วมงานพี่ชายหนูด้วย
อืม อืม
อืม
ค่ะแล้วก็น้าหนูก็แบบปล่อยโฮแบบทำใจไม่ได้เลยอะนะหนูก็บอกว่าแล้วทำไมถึงชนเสร็จทำไมถึงไม่มาบอกตั้งแต่คืนนั้นชนเสร็จทำไม
อืม
อืม
ถึงไม่บอกแทนที่แบบพี่หนูอาจจะรอดก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาอ่ะขับรถไปไปจอดก็ขับรถมาผ่านมาเจอพี่ชายหนูที่บ้านเพื่อนนี่แหละ
ครับ
ก็แบบทักทายกันแล้วบอกว่าไปไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปไปอีกหมู่บ้านนึงไหมแบบไปเลี้ยงเหล้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่ค่ะและทีเนี้ยเขาก็แบบพี่ชายหนูก็เออตกลงไปด้วยพ่อเป็นเพื่อนพ่อไงคะแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมงานที่ทำงานที่เดียวกันด้วยอย่างเงี้ย
อาชวนกันไปที่อื่น อา ครับ
อ่าพี่เขาก็ขับรถยนต์ไปพี่ชายหนูก็ขับมอไซค์ตามแล้วทีเนี้ยเขาอะจอดข้างทางแล้วเขาไม่เปิดไฟเลี้ยวเขาไม่ได้เปิดไฟหรี่ทิ้งไว้ด้วย
อา
ค่ะเขาแวะฉี่พี่ชายหนูอะขับตามไปแล้วแกอะสายตาไม่ดีข้างนึงไงคะพี่
อืม ครับ
อืม
อ่าแล้วเวลาอยู่ในที่มืดแกมองเห็นไม่ชัดแกก็ชนท้ายไปเต็มๆอะค่ะ
โอ
โอ๊
๊ย
ค่ะ
ย
พอชนท้ายเสร็จแกบอกว่าแกทำอะไรไม่ถูกแกก็เลยขับรถหนี
อ้าว
อ้าว
แกก็ขับรถหนีมาตั้งสติที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
อืม แล้วไฟท้ายที่
ๆ
ค่ะ
อยู่ในมือพี่ชายอะ มันอยู่ได้ไงอะ?
ก็คือมันน่าจะเป็นสะเก็ดอะค่ะแล้วพี่ชายหนูกำไว้ในมือเลยคืออยู่ในมือแล้วกำไว้แน่นเลย
เออ ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แล้ว
น่าจะเป็นอุบัติเหตุคือ
ค่ะเหมือนน่าจะเป็น
ชนตึ้ม แล้วก็ชนตรงไฟท้าย แล้วมือเขาก็คือกำอะไรได้ ก็คือจิกไว้เลย
ใช่น่าจะแบบเขาหนูว่าน่าเขาน่าจะไม่ได้เสียชีวิตคาที่อะมันน่าจะแบบจุกก่อนหรือเปล่าคะพี่มันเหมือนโดนหัวใจ
อา
อืม
อะเนาะ
ๆ ๆ ๆอาคู่
อืม
จุกแล้วแบบพอแบบจับอะไรได้อะไรเงี้ยเขาก็คว้ามาคือมือกำแน่นเลยที่ที่น้าพวกน้าบอกนะคะเพราะมันอยู่ในมือตอนที่แบบไปห้องดับจิตก็ยังอยู่ในมือเลย
อืม โอ้โฮนะ
อืม ๆ
อะ อะ คนคู่กรณีก็
ค่ะ
แล้ว
หนีไป ตกใจหนีไป
แล้วแล้วตอนที่เขามาขอข่มาอะค่ะ
ใช
เขาได้บอกไหมคะว่าอะไรทำให้เขาต้องมาขอขมา?
ค่ะ คือเขาบอกเขาอยู่ไม่ได้พอเขากลับไปถึงบ้านนะคะคือแบบมีคนมาเคาะประตูหน้าต่างเปิดก๊อกน้
อื
อื้อ
ำค่ะ
ม
ฮือ
เรียกเขาอย่างเงี้ยค่ะคือเขาอยู่ไม่ได้เลยตั้งแต่วันที่ชนจนถึงวันที่เขาจะต้องมาขอขมาเนี่ยค่ะ
อืม
อ๋อ ก็จริง ๆ ตั้งแต่วันแรกเลยเปล่า
ใช่
ไม่ ไม่เกี่ยวกับวันที่แม่เขาไปจุดธูป ไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม? คือ
ใช่ค่ะเขาบอกตั้งแต่วันแรกเลย
เจ้าตัวไปตามเองเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อเออ
อื ม
ๆ
เพราะว่าเหมือนคืนนั้นอะนะหนูบอกว่าคืนที่พี่หนูหายไปอะนะหนูได้ยินเสียงประตูบ้านนะคะเปิดประมาณแบบสี่ห้าทุ่มอย่างเงี้ยเปิดแล้วก็ปิดนะก็คิดว่าพี่กลับมาแล้ว
ครับ
อืม
อืม
หนูไม่รู้ว่าเป็นจิตของเขาหรือเปล่าไงคะพอเขาเสียแล้วแบบเออมันถึงเวลาต้อง
อื
กลับเหมือนชีวิตปกติอะไรเงี้ยเขา
ม
อายังไม่รู้
ยังไม่รู้ตัวแต่เขาก็ยังไม่รู้ตัวจริงๆเพราะว่าตอนที่เอาเอาไปลงขอนนะคะทางภาคเหนือเขามีร่างทรงค่ะเขาเรียกว่าลงขอนนะคะที่เอา
มันเป็น
ลงขอน
วิญญาณไปลอง
อ่า เป็น เป็น เป็นพิธีกรรมใช่ไหม?
ใช่ ใช่ใช่ค่ะแบบว่าถ้าตายภายในแบบสามวันเจ็ดวันเนี่ยค่ะเรียกมาถามแล้วมันจะแม่นสามวันเจ็ดวันร้อยวันอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอ แล้วแล้วตอนนั้นเรียกไปถาม
ลงล
แล้วถามว่าอะไรบ้างคะ?
ใช่ ถามก็คือพวกหนูถามตอนนั้นยังคนเนี้ยยังไม่ได้มาสารภาพนะคะ
อืม
แต่แต่เอาไปถามพี่ก็บอกว่าพี่อะขับรถไปแล้วอยู่อะก็แบบทุ่มอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไม่รู้ว่าเขาชนอะไรเขาบอกทุ่มเขาก็นอนไปนอนไปแล้วทีเนี้ยเขาบอกว่ามีใครไม่รู้มาเตะเตะเขาเขาก็ลุกขึ้นมาแล้วพอเขาลุกขึ้นมาค่ะมันกลายเป็นมีเขาอ่ะสองคนคือนอนอยู่แล้วก็ที่ยืนเขาเล่า
อืม อืม โอ้โฮ อืม โอ๊ย
เออ ร่างออกไปแล้ว
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะคือตอนนั้นที่เอาไปถามเขายังไม่รู้ว่าเขาเสียนะคะ
อืม
พอพวกหนูไปถามกันวันที่สองเพราะพวกหนูยังไม่ได้เอาพระไปถอน
อ้อ
ครับ
อืม
ค่ะพวกหนูก็ก็ทำเป็นแบบถามเรื่องราวไปก่อนนี่ค่ะอ่าแล้วแล้วยังไงต่อพี่ก็บอกว่าเขาเจอแบบคนสองสามคนน่ะยืนอยู่แถวนั้นด้วยหัวเราะใส่เขาอะไรอย่างเงี้ย
อ
อ
ค่ะ
ืม
ืม
ใช่แล้วแบบว่าแล้วเขาก็งงแล้วเขาก็ถามคนข้างๆว่าทำไมเขาถึงมีสองคนน่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อื
อา
ม ๆ ๆ
ใช่ใช่แล้วเขาเขาก็บอกว่าเนี่ยแล้วแบบกลับบ้านก็กลับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใครอะแบบขับรถผ่านไปผ่านมาเรียกก็ไม่ได้ยินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วเขาแบบจิตของเขาคือแบบพอเขาทำอะไรไม่ถูกปุ๊บเขาก็เรียกหาพ่อหาแม่เขาบอกเงี้ยค่ะเขาเรียกหาพ่อหาแม่อยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา อื
อืม
ค่ะ
ม
งั้นแสดงว่าที่เล่านี่ ก็คือเจ้าตัวเองยังไม่รู้เลยว่าตัวเองอะเสียชีวิต
ใช่ใช่ค่ะและ
แล้วเรา แล้วเราได้บอกไหมว่า ตอนเนี้ยพี่ตายแล้ว อะไรอย่างงี้ มีการคุยกลับสื่อสารกันกลับไหม?
ไม่ค่ะ ไม่ไม่ได้บอกค่ะ
อืม แต่ทำ
อืม
ก็รอรอพระ
พิธีน่าจะ ก็น่าจะ เออ รู้แล้วแหละเนาะ ตอนทำพิธี อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
รอรอพระไปถอนอะไรเงี้ยค่ะทำพิธีเสร็จทีเนี้ยพอครบร้อยวันอ่ะก็เอาเอาเขาไปลงอีกทีหนึ่งเพื่อถาม
อืมอืม
อาเป็นไงบ้าง?
เขาก็บอกว่าเขาอ่ะถึงถึงเวลาของเขาแล้วแหละอะไรเงี้ยค่ะเขาก็บอกถูกหมดเลยนะเขาบอกว่าชาติเนี้ยคือแบบคนคนที่เป็นร่างทรงเขายังไม่รู้เลยอะว่าแบบพี่ชายหนูพิการอะเขาบอกชาติเนี้ยเขาเกิดมาเขาแบบพิการนะเขาแบบตาไม่ดีไปข้างนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอ้
อื
ค่ะ
ม
ตาไม่ดีไปข้างนึงแบบเกิดมาก็ยังไม่เคยมีแฟนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็จริงหมดเลยที่หนูเกิดมาไม่เคยมีแฟน
ข้อมูลเป๊ะ
เออเดี๋ยวกลับมาเกิดอีกทีนึงอ่ะเขาจะมาแบบหล่อๆเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อืมเนี่ยเขาบอกว่าการขอนเนี่ย
ใช่
คือการเรียกวิญญาณคนตายไปลงร่างทรง แล้วก็พูดคุย
ค่ะ เออ ๆ
ใช่ใช่ค่ะ
คุณเปิ้ลเรื่องนี้เกิดนานหรือยังคะ?
อ๋อ
ประมาณแปดแปดปีเก้าปีละค่ะ
ครับแล้วหลัง
อืมแล้วหลังจาก ร้อย วันแล้วเป็นยังไงบ้าง?
ก็ก็พี่ก็บอกว่าเออเดี๋ยวจะมาเกิดนะแล้วแกก็บอกแค่นี้ค่ะเออเดี๋ยวจะทำให้แม่สบายก่อนเขาไม่อยากแบบ
อืม
เกิดมาในตอนที่แม่ลำบากแบบนี้แล้วที่แบบต้องทำงานแบบหาเงินมาให้จุนเจือครอบครัวเขาอยากเกิดมาในในวันที่มีพร้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะพวกหนูก็คิดว่าเออคงได้เงินประกันห้าแสนนั่นแหละที่แบบเออทำให้ครอบครัวดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกหนูก็ไม่ได้คิดอะไรมากค่ะ
เออ สรุปได้ไหม เรียบร้อยไหม?
ก็ได้ก็ได้ประกันมาอะไรค่ะนะก็ซื้อสลากไว้แต่ว่าที่พีคกว่านั้นก็คืออีกสองปีต่อมาค่ะก็คือทำบุญครบครบปีนะคะจะทำบุญให้พี่อยู่ทุกปีครบรอบวันตาย
ครับ
อืม
ก็วันนั้นนะคะน้าแบบมีเงินทำบุญแบบหลักพันอย่างเงี้ยค่ะน้าก็ไปจุดธูปบอกว่าแบบเออเนี่ยปีเนี้ยแบบมีเงินทำบุญให้นิดเดียวนะแบบพี่หนูอะเสียวันที่สิบหกใช่ไหมมันตรงกับวันหวยออกพอดีน้าจุดธูปวันที่สิบห้าค่ะ
อา ครับ
น้าก็บอกว่าปีนี้มีเงินทำบุญให้นิดเดียวนะขอให้ถูกหวยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะจะได้มีเงินทำบุญหลักหลักหมื่นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ทีเนี้ยพอแบบวันที่สิบหกมาน้าก็ถูกหวยหลักหมื่น
อืม
ค่ะ
อืม
ได้ตามที่ขอเลยค่ะ
อืม
แล้วทีนั้นก็น้าก็แบบดีใจมากแบบว่าเออขอบคุณนะลูกที่แบบว่าได้เงินหลักหมื่นมาเนี่ยเดี๋ยววันเนี้ยจะทำบุญชุดใหญ่ให้อย่างเงี้ยค่ะแต่ที่ไปก่อนนั้นก็คืออีกวันนึงอะค่ะทางธนาคารโทรบอกว่าบ้านหนูถูกหวยยี่สิบล้าน
อืม โอ้โฮ
มันไม่น่าจะเกิดกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เหมือนที่พี่บอกเลยนะว่า
อืม
เขาอยากทำให้แม่สบายก่อน
ใช่
นี่ไงก็เป็น
เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นเป็น เขาเรียกอะไรนะเป็นสิ่งที่เขาผูกพันไว้
อืม
แล้วก็อยากจะทำให้กับคนที่เขารักอะเนาะ
ใช่ใช่ค่ะพวกหนูยังไม่
เออ
เออๆ
เชื่อเลยแบบโอ้ถูกหลักหมื่นก็ดีใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โฮตายแล้วเออ
เออ ๆยี่สิบล้าน มาเลยโอ้
ในความโชคร้ายก็ยังมีรอยยิ้ม
ไม่หรอก แต่มันก็เทียบกันไม่ได้หรอกแนนว่า
ใช่
กับสิ่งที่สูญเสียไปอะเนาะ อืม เงินเท่าไร
อืม
จริงค่ะเพราะพี่หนูแบบเป็นคนดีมากเป็นคนดีแบบทุกคนบอกเลยว่าไม่น่าจะเสียคนแบบแบบนี้ไปเพราะเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ซื้อไม่ได้ ค่ะ อื มอืม
ครับ
ๆ โอเค นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ใช่ค่ะ
คร
โอเค ขัอบคุณนะคะคุณเปิ้ล
บ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
อังคารคลุมโปง